กับข้าวมีอะไรเหลือบ้างเนาะ
นะครับ
อ้าวพี่เป็นไงพี่ก็อยู่นี่ป่ะ
ครับ
โอ้ เออ
อยู่นิ่มนวลรีสอร์ทครับ
อ๋อ
ของพี่ของพี่ภาพ
โอ้ โอ้
เนี่ย
มาหาข้าวก้นบาทกิน
ครับ
มีมีอะไรเนี่ยกับข้าวมีอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เออ
<laughs> เพิ่งมา
แกง พี่ก็มาเหมือนกันเออเดี๋ยวตักข้าวก่อน
ครับ
บรรยากาศรอบๆเมือง
วันนี้วันอะไรครับพี่ดิ่งครับ
วันนี้จะพา on tour รอบ
วันนี้วันวันนี้วันอะไรนะวันนี้วันจันทร์หรือวันอังคาร
ๆวันนี้วันพุธ
เอ้าเหรอ
วันพุธ
จริงเหรอ
เมื่อวานวันอังคาร
จริงเหรอ โอ้
พาไปดูหมู
นี่คือบรรยากาศรอบวัดนะครับทุกคน
พาพา on tour รอบวัด
เอาพระทำอะไรฮะ
เป่าใบไม้ไงใบไม้
อ๋อเขาใช้วิธีการกวดแบบนี้บ่กวดลานวัด โอ้ตามยุคตามสมัยเนาะ โอ้ทำไมหมูที่นี่ ตะบูตะมีอย่างงี้ท้องมันมันท้องหมดหมู
ไม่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 ท้องไม่ท้อง
กินเยอะ
กินเยอะอ้วนจัด
โอ้พระกวดลานวัดครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย
ลาบูชาบูชาย่อฟอนลูกลำฟ้อนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา
โอ้โห
แห่งศรัทธา บูชาวันทา
โอ้มันได้ผลดีมาก
เจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนเกลียงไกล
สุดยอดเลยพี่ดิ่ง
เทพเทวา
ตามยุคตามสมัยนะ
ตาม ตามยุคตามสมัย
เออพระกวดแล้วเขาใช้วิธีการเขาเขาเขากวดแบบนี้หมดทุกวันเนี้ย
อ๋อใช้ไอ้ไม้กวาดธรรมดาด้วย
อ๋อ
ต้องต้องร่วมกันไง
อ๋อไม้กวดธรรมดาด้วยแล้วก็อาทิเป่าด้วย
ใช่ใช่ต้องร่วมกัน
อ๋อวันนี้ทำความสะอาดวัด นี่ฮะก็ หลวงปู่ก็กวดลานวัดนะฮะ
ใครต้องเห็นเป็นมนต์
ฝาก อ๋อ
แดนสวรรค์
อ๋อ
ป่าสุลาลัย
นี่ครับวันนี้พาพากันทำความสะอาดวัดนะครับ
ที่พบแดนใดลำถวยไทยว่าบูชา
กวาดลานวัดกัน โอ้นั่นใครโอ้หลวงพี่ต้อยเรานี่เอง นี่ครับเรามาดูด้านนี้ครับ
ลำบวงสรวงควงข้าลำฟ้อนยกยอก่อนบวรเจ้าเท
เรียบร้อยแล้วครับผม ไปกินข้าวที่ศาลามาแล้วครับ
วา สเด็จไทยสดับลับบูชา ยอ
หลวงพี่ก็กวาดลานวัดนะครับ
วันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวง หาทางปวงเทิดไทยบูชา สิริสีสีสีชัยมงค
นี่ครับ กวาดลานวัดนะครับ
ล ลีที่ดลสำเร็จมนตรา พรอันใด ถวยไทยบูชา
นี่ครับก็ ทำความสะอาดลานวัด กวาดใบไม้นะครับแต่เช้าเลยนะครับ
โยมมานา
ครับผม
บอกโยมนะคนไหนอยากได้ รางจืด มาเอามาพาให้ รางจืดด่างนะ อ่า
แล้วครับนี่ฮะ
มันแบ่งให้โยมดิน ลุงนนท์ไปวันนั้นปลูกดิ
รางจืดด่าง
เนี่ย
ใบใบมันจะด่าง
โอ้หายากนะครับอย่างเงี้ย
หายาก มีแต่รางจืดธรรมดา
โอ้
นี่ใบมันด่างนะนะ
มีใบปากจืดด่างใบด่างนี่
อ๋อนี่ใบใบด่าง
อืมรางจืดใบด่าง
โยมคนไหนอยากได้มามา
มีกี่ต้นครับหลวงพี่
ฮะ
มีกี่ต้น
ตัดอย่างเงี้ย
นี่ตัวเดียวได้ตัดแค่นี้ก็ทำติดแล้วเนี่ย
อ่าตัด ไปชามติดแล้วเนี่ย
เนี่ย
อืม
โยมคนไหนอยากได้มานี่มาเอาเดี๋ยวพาแบ่งให้
อ๋อตัดตัดไปชำได้
ก็ทำได้เนี่ยเราตัดไหมเนี่ย
ตัดแล้วเอาไปเสียบกับดินเขาก็เกิดใช่ไหม
ใช่ใช่
เกิด
นี่ฮะรางขีดด่างครับทุกคนครับ
เป็น รางจืดด่างนะ
ตัดกิ่งไปชำก็ติดแล้วฮะ
ถ้าโยมคนไหนอยากได้มามา จะแบ่งให้
โอ้เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะต้นรางจืดด่าง หลวงพี่ปลูกไว้ ตัดกิ่งไปชำก็ติดนะกิ่ง
กิ่งประคำก็ติด
นะฮะ
ดอกสวยดีดอกสีม่วงๆไง
อืม
เห็นไหมเห็นไหมดอกเห็นไหมเห็นดอกไหมเนี่ย ไปดูดอกดิ
อ๋อนี่บอดครับดอก อันนี้ดอกรางจืดนะฮะ อือหือ หลวงพี่ก็ สมัยเป็นโยมก็ ขึ้นเขาหาสมุนไพร นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องสมุนไพร ส่วนนี้ก็ ทำอะไรอยู่ครับ
ชาร์จแบตเตอรี่
โอ้หาโทรศัพท์เจอเพิ่งชาร์จแบตเตอรี่ รู้สึกว่าการชาร์จแต่ละครั้งนี่ทรมานมาก เพราะว่า โทรศัพท์ชาร์จไม่ค่อยเข้า
ใช้เวลาสามวันชาร์จเต็ม
เป็นหนุ่มไทยบ้านจริงๆนะเนี่ย
ใช้เวลาสามวันชาร์จเต็ม
อืม ตอนเมื่อเช้าเนี่ยที่ว่าโทรศัพท์หายตกใจไหมเสียดายไหม เนาะ แต่ถ้าหายหายไม่เจอทำไง
หาโทรศัพท์ซื้อใหม่
หาทุนทรัพย์ซื้อใหม่
ให้ เอฟ
อืม
ซี แล้วพาซื้อเนาะ ต้องให้ เอฟ ซี ช่วยๆกันนะเนาะ
เนาะ จริงเหรอ เขาจะช่วยเหรอพี่
นี่มามาดูนี่
ครับผม หลวงพี่ต้อยเรียกไปดูอะไรสักอย่าง
อันนี้โชค โชคเก้าชั้นด่าง นี่ ชั้นด่างไม่เยอะนี่ เก้าชั้นนี่โชคเก้าชั้นนี่
อันนี้โชคเก้าชั้นมาฮะ
เออนี่
อ๋อด่าง
นี่เศรษฐีวินสัน เศรษฐีวินสัน
อ๋อเศรษฐีวินสัน
อืม
ด่าง
ด่าง ด่างสีเหลือง
ด่างสีเหลือง
นี่บอลกระดาษ
บอลกระดาษ ด่าง
สวยต้นใหญ่สวย
อืม นี่บอนไซ
อืมบอนไซ ด้านหลังมันเป็นพวก ด่างตระกูลเป็นอยู่บน
อืม
ฝักพระพรหมฝักพระพรหมด่างอยู่บน
อ่าครับวันนี้หลวงพี่พามาดูบอนด่างนะฮะ แล้วก็ บอนไซนี่ฮะ นี่กันเป็นต้นบอนไซป่ะเนี่ย
นี่ว่ากระแสมันตกแล้วแต่ก็ยังดีแต่ปลูกสวยงามนี่
ครับผม
ปลูกสวยงาม
ตอนนี้ตกแล้วครับ
แต่ตรงแต่ปลูก
แต่ก่อนราคาเนี่ยโอ้โหนะอย่างตัวนี้ก็ขายผมขายแต่ก่อนเนี่ยร้อยห้าสิบบาทนะเนี่ยต้นเล็กๆนี่ ต้นใหญ่สองร้อยสามร้อย
อืม
แล้ววันนี้ <laughs> ยี่สิบบาทก็ไม่มีใครเอา <laughs> เออไอ้แบ็คเมจิกเนี่ย ใช่ไหม
ปลูก ปลูกอย่างเช่นถ้า ถ้าปลูกสวยงามก็ดี ไป
ลานวัดเนี่ยทุกวันพุธกวดทีนึงเหรอครับ
ทุกวัน
อ๋อทุกวัน
กวาดทุกวันถ้าใบไม้มันร่วงกวาดทุกวัน
อ๋อเข้ามากก็กวด พี่ดิงมานี่มานี่ ตักขึ้นรถ เดี๋ยวสร้างภาพให้
ที่ตัดไปอยู่รุ่น
มีนี่ตักไหม
ที่ตัดไปหายไปเลยนะ
อือหือ ทำไมเราไม่จุดตรงนี้เลย
ไม่ไม่ไม่เพราะไอ เราจะมีที่รวมรวมกอง
โอ้
รวมกองจุดทีเดียว ถ้าจุดตรงนี้ก็ รวมกองเยอะๆแล้วจุดทีเดียว
มันไฟมันก็แรงดิ
จุด รวมเยอะๆแล้วก็จุดวันที่นักเรียนไม่มาไง
ตอนนี้เด็กวัดนะครับก็ช่วยกันเก็บกวาดกับหลวงพี่เนาะ ลานวัดแล้วก็บริเวณกุฏิ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงใบไม้ร่วงนะครับ
ช่วงหน้าหนาว
อืม
ไฟ
ถ้าว่างๆก็มาปัดมากวาดลานวัด
ใบไม้ผลิใบ
ทำความสะอาดนะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้
ถ้าเสมอดาวก็ไกลหน่อยเนื้อไกล
อ้าว โอ้ แมววัดมาครับทุกคน โอ้แมววัดมา พี่เจ้าอะไรพี่พี่ดิ
จอมซน
โอ้ชื่อจอมซน โอ้โหไม่รู้ใครเป็นใครครับมาหาผมเฉยเดี๋ยวดิปีนโต๊ะมามานั่งอยู่ข้างผม แมววัดมีกี่ตัว
โอ้นับไม่ถ้วน <laughs> นับไม่ถ้วน
ไก่วัดมีกี่ตัว อย่าไปทวนเนาะ สิ่งที่ชอบคือ
จะบอกนะไก่วัด
ไก่วัด <laughs> เอาไปต้มใช่ไหม
<laughs> ไก่ไก่ ไก่มีกี่อะ อะไรนะ
เอาเอาพูดเล่นนะครับไม่มีอะไรฮะ ต้มกับไม่ได้เดี๋ยวบาปนะฮะ อ้าวอ้าวนี่ฮะ โอ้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  โอ้เอาไปไหนทำอะไรเอา เอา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  เจ้าจอมสนนะฮะไปแล้ว